แก้วหนีมาจาก ท่านพินิจครับ
ถ้าวันนี้แกไม่มางานเลี้ยงอาหารเด็ก คนดีๆตั้งหลายคนจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเพราะแก
ยังไงยังไงวันนี้ฉันต้องกลับพร้อมหนูแก้ว เข้าใจไหม
จะแกล้งทำไม่รัก